อ่า โอเค อ่า เราชื่อว่าจั่งใด
ไอ้ ชื่อไอ้ ต้อมครับ
ชื่อต้อมต้อมเนาะ
ครับ
ชื่อพลากรแม่นบ่
ครับ
ไอ้ รู้ รู้จักพี่อิ๋วจากช่องทางใด
ไอ้ จากช่องทางออนไลน์ครับ ช่องทางเฟซครับ
ช่องทาง ทางเฟซเรา
ครับ
เรารู้จักเองหรือว่า ไอ้ หรือว่า ไอ้ หรือว่าแม่ หรือว่าผู้ใด
มี พอดีมีหลานไปสามคนนะครับ
หลาน
ครับ
หมายถึงว่าบินกับพี่นี่เหรอ
แม่นครับ
จำชื่อได้บ่
ไอ้ สุรเชษฐ์ สุ สุรเดช กับไอ้
อ๋อ
นะครับ
โอ้ สามสหายนั่น สุรเชษฐ์ สุรเดชนี่ อ้อ บ่แม่นบ่แม่นกลับมาแล้วหวา
ครับ ยังครับ กับณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิ มีหลายณัฐวุฒิเดะ
ณัฐวุฒิ ไอ้
มีเนี่ย มีณัฐวุฒิ ล่าสุดสิมีณัฐวุฒิ ทองธรรมา บ่แม่นแต่น่าจะเป็นณัฐวุฒิเด็กน้อย
ครับ เด็กน้อยครับ
แม่นบ่
ครับ
เออ มันมีหลายหลาย อ๋อ แสดงว่าก็รู้จักจาก จากกลุ่มนั้น
ครับ
ก็เลยไอ้มาสมัครกับพี่
ครับ
อ๋อ เพราะว่ารู้ รู้ บ่ บ่ย้านถูกตั๋ว
ครับ
ย้านบ่
บ่ ครับ
บ่เจอพี่เลย แม้กระทั่งมื้อมาวีซา
บ่
เพราะว่ามันฉุกละหุก
ครับ
ก็คือมาเจอกันทีเดียวมื้อบินแต่ว่าก็
ครับ
ก็บ่ได้ย้านแม่นบ่
บ่ครับ
เออ ๆ ไคอยู่ เพราะว่าลางคนน่ะย้านเดะ ย้านบ่เจอ อั่น มาอั่นคือบ่เจอพี่อิ๋ว ผมอยากมาถ่ายรูปคู่กับพี่อิ๋ว จั่งซั้นจั่งซี้ คนที่สิถ่ายรูปกับพี่ได้ พี่เป็นดาราท่านหนึ่งตั่ว พี่บ่ให้ไผถ่ายรูปคู่กับพี่เดะเพราะว่าเขาเอาไปหากินแล้วเอาไปหลอกเอาเงินคนอื่น
ครับ ครับ
พี่สิบ่ บ่ค่อยถ่ายรูปกับไผ แล้วพี่ก็บ่อนุญาตให้ผู้ใดมาขอถ่ายรูปพร้อม
ครับ
มันเคยมีพี่ไปส่งบินอยู่สนามบินบริษัทอื่นเดะ ว่า ใช่คุณอิ๋วไหมครับ ผมขอถ่ายรูปด้วยหน่อยว่าซั้น พี่ว่า อ๋อ ไม่ ไม่ได้ค่ะ ไม่ ไม่ถ่าย บ่แม่นว่าเราหยิ่งเราหยัง เพราะว่า
ครับ
พี่เฮ็ดงานอั่นวงการนี้มาน่ะมันหลายปีเนาะ แล้วมันพี่บ่ ประวัติของบริษัทหรือว่าตัวพี่สิบ่เคยถูกร้องเรียน เขาเอิ้นน่ะ
ครับ
ก็คือประวัติเราขาวสะอาดเรื่องพวกนี้ ลางเทื่อคนมันก็เอาชื่อพี่ไปแอบอ้าง บัดนี้เราได้โรงงานหยัง หยิ่งหมิง
ยินมีครับ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดพวกไอ้น็อตครับ
เออ โรงงานนี้เด้อ แต่ว่าตอนนี้บ่มีโอเด้อตอนนี้น่ะบ่มีโอ
ครับ
แล้วก็เขาสิมีโรงใหญ่กับ กับโรงน้อย โรงใหญ่กับโรงน้อย พี่บ่รู้ว่าสิได้ไปอยู่ตรงใด เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะฝาก ฝากคนของพี่ให้เขาอยู่ทั้งสองหม้องนั่นล่ะ
ครับ
ไปแล้วก็สิมีหมู่ดอก สิมีหมู่อยู่ในนั่นแหละ แล้วก็โรงงานนี้ส่วนมากสิเป็นเครือข่ายพี่น้องกัน
ครับ
แบบส่วนมากเขาสิเป็นพี่น้องกัน ดึงกันเข้าไปจั่งซี้นะ อ่า โอทีมันจะมีเป็นช่วงเป็นช่วง มันก็บ่ได้ถึงกับว่าหลายมากมายเหมือนแบบ แบบก่อสร้าง
ครับ
ถ้าก่อสร้างนี่ โอ้ เยอะ ถางหญ้า
อืม
บ่ บ่แม่นไปเฮ็ดก่อสร้างเดะ ไปถางหญ้า ไปยู้รถใส่อั่นน้ำขี้ตมเล่น ไปล้างรถ เออ บัดเทื่อ เราอายุเท่าใดละ
สามสิบเจ็ดครับ
เออ สามสิบเจ็ด บัดเทื่ออั่นอยากไปก่อสร้าง ไปเบิ่ง พี่ลงรีวิวเรื่อยเรื่อยดอก เดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปเบิ่งตัวเองอยู่ใน YouTube แล้วก็ในเฟซพี่
ครับ
อืม ตื่นเต้นบ่หรือว่าเฉยเฉย
<chuckles> บ่ได้ตื่นเต้นเฉยๆ
บ่ได้ตื่นเต้นหยังเฉยเฉยเนาะ
ครับ
แล้วเคยไปนอกบ่นี่
เคยไปแต่พม่า อยู่พม่า
อ้าว ไปเฮ็ดหยังพม่า
ไปในนามของอิตาเลียนไทยครับ
อิตาเลียนไทยอ๋อ
ครับ
เหรอ ไปโดนบ่
ไปสองปีครับ
เธอ เธอเป็นช่างหยัง
บ่ ผม ผมไป ผมไปขับรถครับ
ไปกับหยังก่อนนะ
ไป ไปขับรถนะ
โอ้ไปขับรถเธอเธอขับรถอิหยังได้สิบล้อ
ครับ ครับ บ่ บ่ให้ขับรถสิบล้อครับ
เธอเธอกะจั่งใดถูกอันพี่ถามเธอสอนพี่ดูสอนเทคนิคดูขนาดพี่มีรถยนต์เนี่ยล้อหลังพี่ยังขึ้นฟุตบาทเฮาเฮาเฮ็ดจั่งใดมันมีเทคนิคการเลี้ยวบ่
มัน ก็ จั่งใด มันก็กะเอาครับ
เออพี่กะบ่ได้บัดเธอเธอนึกภาพเนาะพี่อยู่อุดรพี่สิเลี้ยวตรงตรงนี้ก็สิเป็นไฟแดงแล้วคนอยู่เนาะพี่ก็ย้านไปตำเขาพ
อืม
ี่ก็เลยฟ้าวเลี้ยวตั้งแต่ตอนตอนนี้แม่นบ่พอเราหักไปปุ๊บล้อหลังมันก็ไปขึ้นฟุตบาทพี่กะจั่งใดก็ก็บ่ถูกพี่แบบทั้งย้านตำนั่นทั้งย้านล้อขึ้น
ครับ
กะมามีเทคนิคบอกบ่ว่าเราสิกะจั่งใดมันบอกกันบ่ได้เนาะ
ครับ เออมันก็บอกยากนะครับ
เออ คันคันพี่สิอันความหมายพี่คันพี่สิเลยไปพี่ก็ย้านไปตำผู้เขาอยู่ไฟแดง
ครับ
คันพี่สิเลี้ยวเลยล้อหลังขึ้นขึ้นอีหลีขึ้นไคอยู่
ต้องกะเอา ต้องกะ กะว่าพอดีพอดีครับ
ต้อง มันกะบ่ได้เนาะมันต้องขับเรื่อยๆเนาะเธอว่าบ่เออเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพี่ให้ไปพักผ่อนเพราะว่าเรามาบินเดี๋ยวร่างกายพักผ่อนบ่เพียงแล้วก็อย่ากินกาแฟหลายเด้อ
ครับ
ได้ยินบ่ไปฮอดไต้หวันมีทุกอย่างคันไปเสพยาเสพหยังคันเขาสุ่มตรวจแล้วเจอเขาส่งกลับเด้อให้ระวังแล้วก็ขับรถจักรยานไฟฟ้าบ่ใส่หมวกกันน็อกก็ถูกส่งกลับไปไต้หวันบ่ได้อีกพี่อยากให้ไปได้ตลอดเข้าใจบ่เออนั่นล่ะแล้วก็บ่มีหยังละเพราะว่าไอ้อีกคนหนึ่งท่าอยู่เดี๋ยวพี่ให้ไปนอนพักผ่อนแล้วก็อบรมวันหยังวันจันทร์บ่
ครับ วันจันทร์ครับ
เออวันจันทร์เออเดี๋ยวถ้าพี่บ่มีหยังเดี๋ยวมื้ออื่นพี่อาจจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือจั่งใดเดี๋ยวเบิ่งก่อนฝนมันตกบ่
ครับ
เดี๋ยวพี่ทักหาเด้อ
ครับ
อ่าโอเคเอาส่ำ